6 โมงเช้าวันที่ 20 เมษายน รีบยื่นทบทวนสิทธิ์เราไม่ทิ้งกัน เดือนพฤษภาคมรับเลย 10,000 บาท นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่า ในวันจันทร์ที่ 20 เมษายน 2563 ตั้งแต่เวลา 6:00 น. เป็นต้นไป จะเริ่มเปิดให้ผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์การคัดกรอง ตามมาตรการการเยียวยา 5,000 บาท ขอทบทวนสิทธิ์ได้ที่ www.raomaithingan.com โดยจะเปิดให้ขอทบทวนสิทธิ์ผ่านช่องทางออนไลน์เท่านั้น เพื่อลดความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทั้งต่อตัวผู้ประสงค์ขอทบทวนสิทธิ์เองและต่อส่วนรวมของสังคมไทย ดังนั้นเพื่อประโยชน์ของผู้ประสงค์ขอทบทวนสิทธิ์ ขอให้ท่านรีบกรอกข้อมูลที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ไม่จำเป็นต้องมาที่กระทรวงการคลัง โดยในระยะแรกนี้นะครับ จะเปิดกว้างสำหรับทุกกลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์ และไม่เห็นด้วยกับ ผลการคัดกรองก่อนหน้านี้นะครับ และ ในระยะต่อๆไปจะขยายไปยังกลุ่มที่ได้กดยกเลิกการลงทะเบียนโดย ความเข้าใจผิดนะครับ ด้วยกลไกการทบทวนสิทธิ์จะดำเนินการอย่างรวดเร็วนะครับ เจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่จริงเพื่อยืนยันตัวตนและการประกอบอาชีพตามที่ได้ลงทะเบียน ทั้งนี้ขอเน้นย้ำว่า ผู้ผ่านการทบทวนสิทธิ์จะยังได้รับเงินเยียวยาครบ 3 เดือน เนื่องจาก การให้เงินเยียวยาจะใช้วัน ลงทะเบียนในการเริ่มนับสิทธิ์ในกรณีที่ ทราบผลการพิจารณาในเดือนพฤษภาคม ผู้ผ่านการทบทวนสิทธิ์จะได้รับเงินเยียวยาครั้งแรก 10,000 บาท เพราะได้รวมเงินเยียวยา 5,000 บาทของเดือนเมษายนด้วย โฆษกกระทรวงการคลังนะครับได้กล่าวเพิ่มเติมว่า ตั้งแต่วันที่ 8 เมษายนเป็นต้นมาได้มีการจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาท ต่อเนื่องทุกวันยกเว้นวันหยุดราชการ โดยณวันที่ 17 เมษายนได้จ่ายเงินให้กับผู้ลงทะเบียนไปแล้ว 3,200,000 คน และมีกำหนดการจ่ายเงินในวันจันทร์และวันอังคารสัปดาห์หน้าอีก 900,000 คน รวม 4,100,000 คนคิดเป็นเงิน 20,000 ล้านบาท
เช็คชัดๆ เกณฑ์การขึ้นทะเบียนเกษตรกรใครบ้างมีสิทธิ์รับเงิน 15,000 บาท เปิดเกณฑ์การขึ้นทะเบียนเกษตรกร เช็คชัดๆใครบ้างที่จะมีสิทธิ์รับเงิน 15,000 บาท ขณะที่วิธีการตรวจสอบสถานะขั้นตอนง่ายๆไม่ยุ่งยาก จากกรณีกระทรวงการคลังเตรียมเสนอจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 จำนวน 15,000 บาท ให้กับครอบครัวเกษตรกร 9 ล้านครัวเรือนนั้น สำหรับเกณฑ์การขึ้นทะเบียนเกษตรกรมีดังนี้ บุคคลในครัวเรือนคนใดคนหนึ่ง หรือหลายคนที่ประกอบการเกษตรฐานะทะเบียนเกษตรกรกำหนดให้ 1 ทะเบียน เท่ากับ 1 ครัวเรือน ตั้งแต่ตุลาคมปี 56 เป็นต้นไป ต้องประกอบกิจกรรมดังนี้ 1. ทำนาหรือทำไร่ อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือรวมกันบนเนื้อที่ตั้งแต่ 1 ไร่ขึ้นไป 2. ปลูกผัก หรือปลูกไม้ดอกไม้ประดับ หรือเพาะเห็ด หรือปลูกพืชอาหารสัตว์อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือรวมกันบนเนื้อที่ตั้งแต่ 1 งานขึ้นไป 3. ปลูกไม้ผลยืนต้น หรือปลูกสวนป่า หรือปลูกป่าเศรษฐกิจแบบสวนเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือรวมกันบนเนื้อที่ตั้งแต่ 1 ไร่ และมีจำนวนต้นตั้งแต่ 15 ต้นขึ้นไป 4. ปลูกไม้ผลหรือไม้ยืนต้นแบบสวนผสม อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือรวมกันบนเนื้อที่ตั้งแต่ 1 ไร่ และมีจำนวนต้นตั้งแต่ 15 ต้นขึ้นไป 5. เลี้ยงแม่โคนมตั้งแต่ 1 ตัวขึ้นไป 6. เลี้ยงโคหรือกระบือ อย่างใดอย่างหนึ่ง รวมกันตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไป 7. เลี้ยงสุกร แพะหรือแกะ อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือรวมกันตั้งแต่ 5 ตัวขึ้นไป 8. เลี้ยงสัตว์ปีก ตั้งแต่ 50 ตัวขึ้นไป 9. เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ 10. ทำนาเกลือสมุทรบนเนื้อที่ตั้งแต่ 1 ไร่ขึ้นไป 11. ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมอย่างใดอย่างหนึ่งหรือรวมกัน 12. เพาะเลี้ยง แมลงเศรษฐกิจและเกษตรอื่นๆ ซึ่งหมายถึงเลี้ยงผึ้งพันธุ์ ผึ้งโพรงชันโรง ครั่ง จิ้งหรีด ด้วงสาคู ไส้เดือนดิน ชีวพันธุ์ และอื่นๆ ที่มีลักษณะเดียวกัน 13. ประกอบเกษตร อย่างใดอย่างหนึ่งหรือหลายอย่างรวมกัน นอกเหนือจากหลักเกณฑ์ที่กำหนดตามข้อ 1 ถึง 12 และมีรายได้ตั้งแต่ 8,000 บาทต่อปีขึ้นไป อย่างไรก็ตามสามารถตรวจสอบสถานะความเป็นเกษตรกรและสมาชิกครัวเรือน เฉพาะที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตรเท่านั้น วิธีการตรวจสอบสถานะความเป็นเกษตรกรและสมาชิกครัวเรือนมีดังนี้ เข้าสู่เว็บไซต์ farmer.doae.go.th ใส่เลขบัตรประชาชนจำนวน 13 หลัก คลิกคำว่าค้นหาจากนั้นระบบจะแสดงข้อมูลที่ได้ลงทะเบียนไว้ ทั้งนี้สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกร สามารถขอแบบฟอร์มยื่นเรื่องเพื่อขอขึ้นทะเบียนได้ที่ผู้นำชุมชน อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน โดยดาวน์โหลดแบบฟอร์มจากเว็บกรมส่งเสริมเกษตรแล้วกรอกข้อมูลก่อนฝากผู้นำชุมชนส่งคำร้องให้ www. เราไม่ทิ้งกัน .com เผยอีก 4 กลุ่มที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาในอนาคต ความคืบหน้าของ www. เราไม่ทิ้งกัน .com นายประสงค์ พูนธเนศ ปลัดกระทรวงการคลังในฐานะ ประธานคณะกรรมการการกำกับดูแลด้านผู้ได้รับผลกระทบ จากการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ระบุว่า ได้เรียกประชุมคณะกรรมการ 10 ปลัดกระทรวงนัดแรก หลังพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีแต่งตั้งคณะกรรมการชุดดังกล่าว โดยที่ประชุมหารือกรอบการใช้เงินเพื่อเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิดทั้งหมด 4 กลุ่ม คือ 1. กลุ่มแรงงานนอกระบบ อาชีพอิสระ 2 กลุ่มประกันสังคม 3 กลุ่มเกษตรกร โดยกระทรวงเกษตรกำลังดูข้อมูลว่าผลกระทบมีกลุ่มใดบ้าง และได้รับความเดือดร้อนจากโควิดอย่างไร และกลุ่มที่ 4 กำลังให้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ไปพิจารณาเพิ่มคือ กลุ่มที่มีความเปราะบางอาทิ กลุ่มผู้พิการ คนชรา คนไร้บ้าน ต้องไปดูว่าได้รับผลกระทบอย่างไรต่อไป คลังเตือนเกษตรกรรับสิทธิ์เยียวยา 5,000 จะชวดเงินช่วยเกษตรกร ส่วนกลุ่มก่อสร้างเฮได้ด้วย กรณีที่มีผู้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยาจากสถานการณ์วิกฤตโควิด 5,000 บาท ที่ www. เราไม่ทิ้งกัน .com แล้วถูกตัดสิทธิ์เนื่องจากหัวหน้าครอบครัวไปขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรว่าเป็นเกษตรกรส่งผลให้สมาชิกในครอบครัวถูกขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรว่าเป็นเกษตรกรไปด้วย จึงถูกตัดสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท ทั้งที่ไม่ได้ประกอบอาชีพเกษตรกร แต่ประกอบอาชีพอื่นๆ เช่น ประกอบอาชีพอิสระ ซึ่งเป็นกลุ่มที่ต้องได้รับการเยียวยาจากสถานการณ์โควิด ตามที่กระทรวงการคลังแจ้งนั้น เมื่อวันที่ 18 เมษายน นายลวรณ แสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานการเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า กรณีเกษตรกรทำอาชีพอิสระ ให้ยึดอาชีพปัจจุบันเช่น ขณะนี้ไม่ได้ทำอาชีพเกษตรกรแล้ว แต่ทำอาชีพขับแท็กซี่ ก็ให้แนบหลักฐานใบขับขี่สาธารณะ ซึ่งกระทรวงการคลังกำลังหารือกับกระทรวงการเกษตรและสหกรณ์ว่า จะให้สิทธิ์รับเงินเยียวยา 5,000 บาทในกลุ่มเกษตรกรที่ทำอาชีพอิสระ และไปตัดสิทธิ์การเป็นเกษตรกร โดยขณะนี้มีการช่วยเหลือเกษตรกร ยังไม่สรุปว่าจะช่วยอย่างไร กระทรวงเกษตรกำลังเตรียมข้อมูลในเรื่องของจำนวนเกษตรกรและมาตรการที่จะช่วย ส่วนกลุ่มก่อสร้างที่ก่อนหน้านี้กระทรวงการคลังระบุว่าไม่ช่วยนั้น หากมีหลักฐานว่าบริษัทปิดจากผลกระทบจากโควิด-19 ขอให้มาทบทวน กระทรวงการคลังจะพิจารณาคืนสิทธิ์ให้ สำหรับนักศึกษาทำงานต้องมีหลักฐานว่ามีการประกอบอาชีพจริง